ลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆค่ะสำหรับน้องทิกเกอร์อชิระ ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่นิโคเทริโอ ที่ฉายออร่าสุดปัง ด้วยรูปหน้าที่หล่อคมเข้ม แถมยังมีรอยยิ้มที่ละมุนดีต่อใจ จนเฉิดฉายมาก เลยถูกคว้าตัวมาขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรกในชีวิตแบบเต็มตัว กับละครเรื่องสายรุ้ง ซึ่งล่าสุดทิกเกอร์เผยว่า อย่างแรกต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ พี่ชอตพี่เอสมากๆ ที่ได้ยื่นบทนี้มาให้ผม รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้รับโอกาสนี้ สำหรับผมคงต้องทำการบ้านหนักมาก ได้มาทำการเวิร์กช็อป ได้มาเจอตัวเองในเรื่องตอนโต นั่นก็คือพี่ป้อง ตื่นเต้นหนักเข้าไปอีก แต่พี่ป้องใจดีมากๆ สอนเราทุกอย่างว่าเราต้องแสดงยังไง สื่อสารอารมณ์ยังไง ทำให้ผมผ่อนคลายมากๆเลย ยังไงฝากละครเรื่องสายรุ้งด้วยนะครับ แม่แม่แม่เรียกว่าแฟนคลับทั้งหลายของน้องทิกเกอร์ ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอชมกันเป็นแถวเลยจ้า